สวัสดีเจ้า พบกับ ก.กวางปาแอ่วในโอกาสพิเศษอีกแล้วเจ้า วันนี้เป๋นวันทำงานของ ก.กวางเจ้า แต่ว่าเป๋นวันทำงานในโอกาสพิเศษพิเศษ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศในการทำงานของกวางเจ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้า วันนี้เป๋นวันที่ 15 ธันวาคม ซึ่งทางศูนย์เนี่ยจัดงานวันครบรอบ 40 ปี๋ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้า โดยโซนตังหลังของกวางเนี่ยคือจุดขยายผล คือเกษตรกรตี้ได้รับการขยายผลจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เจ้า และที่สำคัญหนึ่งในหั้นมีแม่ของกวางซึ่งเป๋นเกษตรกรตี้ได้รับการสนับสนุน และก็ได้รับการขยายผลจากศูนย์ห้วยฮ่องไคร้เจ้า เดี๋ยวปามาดูผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรของศูนย์เฮากั๋นดีกว่าเจ้า ณ บริเวณหน้าลานพิธีเปิดนะเจ้า ก็จะมีจุดแสดงผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นผลิตภัณฑ์จากศูนย์เรียนรู้และเกษตรกรตัวอย่างเจ้า ของอำเภอป่าป้อง อำเภอห้วยแก้ว แล้วก็
ตำบล
ของตำบลป่าป้อง อำเภอดอยสะเก็ด ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน แล้วก็ตำบลป่าป้อง อำเภอดอยสะเก็ดเจ้า รวมกั๋นมา มีตึงผักกาด ผักคะน้า แล้วก็ฟักทองญี่ปุ่น มีเป๋นบะเขือส้ม แล้วก็ผักกาดตี้เปิ้นเอาไว้จอบ้านเฮา ของกิ๋นเมืองเหนืออันนี้ขาดบ่ได้เลย ผักกาดจอต้องเป๋นผักกาดจะอี้ มีดอกสีเหลืองๆ อันนี้ก็จะเป๋นผลผลิตทางการเกษตร ถัดมาเป๋นของพ่ออุ่นเรือนเกิดสุขเจ้า ซึ่งเป๋นเกษตรกรของเฮา หลักๆ เลยเปิ้นจะผลิตเป๋นกล้วยหอม บ่ใจ้กล้วยหอม เห็ดหอม ผลิตเห็ดหอมเป๋นหลักเจ้า นอกจากนั้นก็เป๋นเมี่ยง อยู่ตำบลป่าเมี่ยงเนาะ เป๋นถิ่นตี้ปลูกเมี่ยงเจ้า มีทั้งเมี่ยงสดแล้วก็เมี่ยงหมักแล้ว แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเป๋นโกโก้ แล้วก็เป๋นเซียนท้อ แล้วก็ดอกลิงลาว ตี้ปลูกได้ในพื้นที่สูง อากาศค่อนข้างเย็นเจ้า ถึงจะปลูกได้ อันนี้ก็เอามาโชว์กั๋น มาถึงในจุดต่อไป ตรงนี้นะเจ้า เป๋นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผักเชียงดาเจ้า ของบ้านป่าสักน้อย ตำบลเชิงดอยเจ้า ก็แปรรูปมาในรูปของผักเชียงดาในชนิดแคปซูลละ แล้วก็มีทั้งคลองแคลงผักเชียงดาเจ้า มีแปรรูปหลายอย่างเลย แล้วก็เป๋นชาผักเชียงดา เชียงดาพารวย ชาผักเชียงดา เชียงดานี่จะปลูกได้ดีในพื้นที่ภาคเหนือของเฮานะเจ้า เพราะว่าจะมีคุณค่าทางอาหารได้สูง เพราะว่าเป๋นพื้นที่ที่เหมาะแก่การปลูกเจ้า ของท่านต่อไปนี่คือของแม่วีรา จีน่าใจเจ้า จุดเด่นก็คือเห็ดเหมือนกั๋น ก็จะมีเห็ดหลินจือ ก็จะเป๋นชาเห็ดโตย เป๋นสมุนไพรเห็ดหัวลิงเจ้า แล้วก็เป๋นชาสมุนไพรเห็ดหลินจือ ถัดมา ถัดมา ถัดมาเป๋นของแม่บ้านเกษตรกรบ้านป่าไผ่เจ้า ป่าไผ่นี่ของดีของเด่นนี่ต้องเป๋นกระเทียมโทน กระเทียมดองเจ้า เป๋นผลิตภัณฑ์แปรรูป แล้วก็จะมีเป๋นขิงดอง สวัสดีเจ้าคุณครู ตรงนี้ก็จะเป๋นผลิตภัณฑ์จากป่าชุมชนบ้านต้นผึ้งเจ้า เปิ้นเอาใบไม้ น่าจะเป๋นใบตองตึงก่อ ใบเนี่ยเอามาทำเป๋นภาชนะบรรจุจากธรรมชาติเจ้า มีตึงเป๋นถาดเป๋นกระทง ไว้บรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป๋นก๋านลดภาวะโลกร้อนเนาะ ลดก๋านใจ๊โฟม ถัดมาเจ้าเป๋นผลิตภัณฑ์จากอ้อยเจ้า เปิ้นก็เอาอ้อยมาเป๋นต่อนเป๋นต่อนเลย แล้วก็จะมีเป๋นน้ำอ้อย แล้วก็อ้อยสด แล้วก็น้ำอ้อย น้ำอ้อย <laughs> อย่างคือน้ำอ้อยตี้เปิ้นเคี่ยวเป๋นก้อนแล้ว ตี้ไว้สำหรับเก็บไว้ได้นาน แล้วก็นำไปปรุงอาหารเนาะ ตังเมืองเหนือของเฮานี่คือน้ำอ้อยมันได้กิ๋นกับข้าวเหนียว กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้แล้วนะ ถัดมาเจ้าเป๋นหมู่บ้านปางจำปี เป๋นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มผึ้งธรรมชาติเจ้า อันนี้ก็เป๋นกลุ่มนึ่งตี้โคในเครือข่ายเดียวกับป้อกวางเหมือนกั๋น นี่ก็เป๋นกลุ่มผึ้งเนาะ เป๋นผึ้งธรรมชาติ แล้วก็เป๋นโก๋นผึ้งเจ้า โก๋นผึ้งมาโชว์กั๋นเลย แล้วตี้สำคัญ อันนี้อันภูมิใจนำเสนอ อันนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเจ้า ของนางดาวเรือง เจริญทรัพย์เจ้า เกษตรด้านผสมผสาน คือแม่ของกวางเอง สวัสดีเจ้า วันนี้แม่เอาหยังมาโชว์พ่อง
เอามาหลายอย่าง
กล้วยตาก <laughs> กล้วยตากบ้านเฮา มีตึงแบบราคาย่อมเยา แล้วก็แพ็กเกจสวยงามเจ้า มีมะปีนแห้งเนาะ มีกระเจี๊ยบแห้ง อัญชันแห้ง ในของบ้านเฮาล้วนๆ เลย มีหญ้าหวาน มีงาขี้ม่อน มีมะแขว่น มะแขว่นนี่คนเมืองเหนือเอาใส่อะหยังอ๋อ ใส่ลาบ กิ๋นกับลาบ แก๋งอ่อมเนาะ ใส่มะแขว่นเนาะ จะหอมเนาะ นี่งาขี้ม่อน นอกจากนั้นก็จะเป๋นชาสมุนไพร อันนี้ก็เป๋นชาดอกอัญชันเจ้า เอาแจ่ในแก้วน้ำร้อนกิ๋นได้เลย สบู่มะขามน้ำผึ้ง มะขามน้ำผึ้งชาโคล แล้วก็สบู่มะขามน้ำผึ้งใยบวบ ตี้สามารถนำขัดผิวได้เลย ขัดไปขัดมาก็เป๋นฟองสบู่ไปตวยเลย two in one อันนี้ก็เป๋นชามะขามป้อมเจ้า อันนี้ช่วงหน้าหนาวเนาะ จิบกับน้ำร้อนอุ่นๆ นะ ชุ่มคอเนี่ย บรรเทาอาการเจ็บคอได้ แล้วก็มีแชมพูจากมะกรูด อัญชัน และขิงเจ้า ผลิตเอง ผลิตภัณฑ์บ้านเฮาเจ้า แล้วทั้งหมดนี้ก็เป๋นเพียงส่วนหนึ่งของเกษตรกรตี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เจ้า เอามาจัดเอามาโชว์กั๋นในงานนี้ แต่จุดตี้กวางได้ประจ๋ำอะ กวางประจ๋ำอยู่ตรงตี้ในส่วนหน้าสำนักงานของกวางนะเจ้า งานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการเกษตร ประมงและปศุสัตว์ แต่ว่าก่อนตี้จะไป เดี๋ยวกวางจะปาแอ่วในส่วนของนิทรรศการ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของอาคารตี้เปิดงานนะเจ้า นี่เจ้า เดินมาโซนด้านหลังนะเจ้า คือถ้าใผอยากมาแอ่วอะ ยังสามารถตามมาแอ่วได้ เพราะว่าในส่วนของนิทรรศการน่ะ จะยังคงแบบนี้ไว้อยู่นะเจ้า ในส่วนตี้เฮาเดินมาเนี่ย จะเป๋นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เจ้า ตี้เปิ้นได้เกยเสด็จมาตี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เจ้า โดยหลักๆ เนี่ย เริ่มแรกนี่คือในพื้นที่ของห้วยฮ่องไคร้เนี่ย เป๋นพื้นที่เป๋นป่าตี้บ่มีป่า ก็เลยมีก๋านฟื้นฟูหื้อกลายมาเป๋นป่าเจ้า โดยเริ่มจากก๋านฟื้นฟูป่า เมื่อมีป่าแล้ว แนวทางในก๋านพัฒนาของศูนย์ห้วยฮ่องไคร้คือ ต้นทางป่าไม้ ปลายทางประมง ระหว่างทางเกษตรกรรมเจ้า เมื่อพัฒนาด้านป่าไม้แล้ว ก็ต้องมีแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำเสร็จสามารถทำก๋านเกษตรได้เจ้า ในโซนนิทรรศการโซนแรกนะเจ้า ก็จะเป๋นของงานศึกษาและพัฒนาป่าไม้ ก็จะเป๋นรูปแบบในก๋านพัฒนาป่าอย่างหลากหลายวิธีเจ้า มีก๋านพัฒนาป่าสามวิธี ก็คือก๋านใช้ระบบน้ำฝนเพียงอย่างเดียว คือก๋านปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ก็คือปล่อยหื้อน้ำฝนเนี่ยได้ลงมาสู่ผืนป่า โดยคนเนี่ยบ่ไปตัดต้นไม้ หื้อลูกไม้เนี่ยได้มีโอกาสได้โตขึ้นมาเองนะเจ้า จากนั้นก็เป๋นก๋านพัฒนาป่าด้วยระบบชลประทาน ก็คือเติมน้ำเข้าไปโตย เพื่อหื้อมีพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้น หมู่ลูกไม้หยังก็สามารถเจริญเติบโตได้ แล้วก็อีกวิธีนึ่งก็คือก๋านทำฝาย แล้วก็ทำอ่าง เพื่อเป๋นก๋านเก็บความชุ่มชื้นอยู่ในป่าหื้อได้นักตี้สุดเจ้า หื้อเหมาะสมต่อก๋านเจริญเติบโตของต้นไม้ เมื่อต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็สัตว์ป่าน้อยใหญ่ก็สามารถมาอยู่ในป่าได้ คือสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ตี้เป๋นจุดเด่นของศูนย์เฮาก็คือนกยูงเจ้า ถ้ามาเนี่ยก็คือจะเห็นนกยูงเดินเตียวไปเตียวมาอย่างทั่วเลย น้องนัท น้องนัทเจ้าจากศูนย์ภูพาน วันนั้นกวางไปแอ่วหาน้องนัทตี้ศูนย์ภูพาน วันนี้น้องนัทมาแอ่วหาเฮาตี้ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้เนาะ เจ้า เดี๋ยวปี้จะได้ลงไปประจ๋ำตี้ในงานส่งเสริม
ครับ
เจ้า เมื่อกี้ปี้หัน ผอ. เขาเดินลงรถมา
แม่นครับ
เออ เดี๋ยวไปลงทะเบียนตังหน้า ตังหน้าปู๊นเนอะ
ครับผม
เจ้า <laughs> เจ้าหน้าตี้จากศูนย์ภูพานเจ้า เปิ้นมาแอ่วจากศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ เปิ้นมาแอ่วของเฮา ต่อไปเป๋นบูธของงานศึกษาและพัฒนาที่ดินเจ้า เปิ้นก็จะมีชั้นดินแต่ละชั้นมาโชว์หื้อเฮา แล้วก็มีก๋านทำปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักจากเศษซากพืชเจ้า ในแต่ละชั้น แล้วก็มีหญ้าแฝกเจ้า หญ้าแฝกนี้ช่วยในก๋านผุพังอันดินตี้แข็งเนี่ยหื้ออ่อนนุ่มลงได้ แล้วก็สามารถช่วยในก๋านยึดดินบ่หื้อชะล้างพังทลายไปเจ้า ต่อไปเป๋นบูธของงานศึกษาและพัฒนาการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวเจ้า ก็จะมีพันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์ของเมืองเหนือเฮามาจัดมาโชว์เจ้า ก็จะมีตึงข้าวพันธุ์สันป่าตอง มีข้าวพันธุ์ กข 53 เจ้า แล้วก็มีจำลองแปลงนาหื้อเฮาได้หันตรงนี้
เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ต่อไปคืองานเกษตรกรรมแบบประณีตเจ้า ก็จะมีสมุนไพรแปรรูปต่างๆ เจ้า มีตึงผักเชียงดาตะกี้ อันนี้คือเกษตรกรตี้ได้รับการขยายผลตี้เอาผักเชียงดาไปก็คือมาจากงานนี่แหละ ได้เอาผักเชียงดาเนี่ยไปแปรรูปแล้วก็ไปทำเป๋นอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อไปได้เจ้า จากนั้นก็เป๋นขมิ้น เป๋นขิง เป๋นไพล สมุนไพรต่างๆ เจ้า มาทำในรูปแบบผงที่พร้อมรับประทาน ในงานศึกษาพัฒนาการปลูกพืชก็จะมีหลักๆ จุดเด่นก็จะมีเป๋นเห็ดเจ้า มีเห็ดอยู่หลากหลายอย่าง มีเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดหลินจือ เห็ดหัวลิง เห็ดฟางเจ้า ถ้าใผอยากมาศึกษาก๋านเพาะเห็ดเนี่ย สามารถมาดูงานตรงงานศึกษาและพัฒนาการปลูกพืชได้เจ้า เห็ดหอมนี่ก็เป๋นส่วนนึ่งตี้ป้ออุ่นเรือนเกิดสุขของเฮาได้มาศึกษาแล้วก็นำไปประกอบอาชีพจนกลายเป๋นอาชีพหลักเลย ต่อไปนี่เป๋นงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพและการเกษตรประมงและปศุสัตว์ งานของกวางเองเจ้า สี่ป้ายรวด งานส่งเสริมเลย ของเฮาเนี่ยได้มีก๋านจัดแสดงป้ายนิทรรศการเจ้า ป้ายแรกคือการส่งเสริมการปลูกพืชอาหารปลอดภัย ก็คือเน้นการใช้ชีวภัณฑ์เนาะ โดยการลดการใช้สารเคมีเนาะ มีการใช้ไตรโคเดอร์มาในการกำจัดเชื้อราโรคพืช แล้วก็เมตาเลเซียมกับบิวเวอเรียนะเจ้า ในการกำจัดแมลงโรคพืชแทนเจ้า สนับสนุนการเลี้ยงชันโรงเจ้า เพราะชันโรงเนี่ยเป๋นผึ้งชนิดนึ่งตี้ตั๋วเล็กๆ แต่ว่าหมั่นผสมเกสรมาก ก็จะผลพลอยได้ก็คือทำหื้อพืชผลของเฮาติดดอกออกผลได้ดีนะเจ้า แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสามารถนำชันเนี่ยมาสกัดเป๋นโพรโพลิส แล้วก็เอามาแปรรูปเป๋นโพรโพลิสที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย มาทำเป๋นสบู่หรือว่าเครื่องสำอางต่อไปได้เจ้า ต่อไปเป๋นการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร นี่เป๋นผลิตภัณฑ์ของงานของกวางเขาเลย ก็จะเป๋นคุกกี้จากข้าวกล้องเจ้า ก็เอาข้าวกล้องมาแปรรูปเจ้า แล้วก็เป๋นข้าวแพ็คสุญญากาศ ข้าวแบบหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ทั้งแบบขนาด 1 กิโล แล้วก็ขนาด 250 กรัม ที่เหมาะสำหรับการเป๋นของฝากสะดวกพกพาเจ้า แล้วก็ยังสามารถนำมาทำเป๋นสบู่ข้าวกล้องเจ้า แล้วก็ยังมีอีกจุดนึ่ง จุดสำคัญเลย เป๋นจุดสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งอยู่ทางด้านท้ายศูนย์เจ้า ในแปลงทฤษฎีใหม่ของเฮาก็มีอยู่หลายคลิปเลยตี้กวางได้ไปถ่ายมาเนาะ นี่ก็เป๋นผลิตภัณฑ์ตี้มาจากแปลงทฤษฎีใหม่ของเฮา คือเป๋นแปลงตี้มีก๋านจัดสรรพื้นที่หื้อเกิดประโยชน์สูงสุดเจ้า มีตึงแหล่งน้ำ ตี้ปลูกนาข้าว ตี้ปลูกพืชผัก แล้วก็ตี้อยู่อาศัยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นคุ คุของตางเหนือเฮาอะ แต่ก่อนน่ะ คนเมืองเหนือของเฮาอะ เปิ้นจะตี๋ข้าว แล้วเปิ้นจะ นี่แหละ เปิ้นเกี่ยวข้าวเสร็จอะ เปิ้นจะเอาไม้เนี่ยมัดข้าวแล้วก็จะตี๋ลงคุ ตี๋ลงคุคือฟาดลงไปหื้อเมล็ดข้าวน่ะตกลงมา อันนี้คือเป๋นวิธีก๋านฟาดข้าวของเมืองเหนือสมัยแต่ก่อนเจ้า เฮาก็เอามาจัดมาโชว์กั๋นเนาะ งานต่อไปนี่เลย งานศึกษาและพัฒนาการปศุสัตว์ ก็คือเอาไก่เหลืองทองฮ่องไคร้มาโชว์เจ้า ไก่อ้วนๆ เลย ขนปุยๆ ไก่เหลืองทองฮ่องไคร้ ที่มาไก่สีทองอมพราย
นิทรรศการผลสัมฤทธิ์งานศึกษาและ
ไก่เหลืองทองฮ่องไคร้ ถิ่นกำเนิดและถิ่นเลี้ยง จะเป๋นสัตว์ปีกที่ปรับปรุงสายพันธุ์มาจากไก่เหลืองทองอมพรายเจ้า จากงานพัฒนาปศุสัตว์ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เจ้า
และพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรและประมงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการส่งเสริมผลิตพืชอาหารปลอดภัย เสริมสร้างรายได้ที่ยั่งยืน และนอกจากนั้นนะครับ มีการจัด
ก่ำลังประกาศงานของกวางเลย ต่อไปเป๋นงานศึกษาและพัฒนาการเพาะเลี้ยงกบเจ้า อันนี้ก็เป๋นหนึ่งจุดตี้แม่กวางได้มาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็เอากบนาไปเลี้ยงตี้บ้านเจ้า ก็เอากบมาโชว์เนาะ มีกบในหลายรูปแบบเจ้า ควบคู่ไปกับงานศึกษาและพัฒนาการประมง ตรงนี้เป๋นปลากดหลวง นี่คือปลากดหลวงเจ้า คือปลากดหลวงเนี่ย คือเป๋นป๋าตี้จำหน่ายได้ในราคาสูง แต่ว่าควรเลี้ยงในพื้นที่ปิด ก็คือเป๋นอ่างปิดเนาะ เพราะว่ามันคือเฮาเนี่ยสามารถควบคุมได้ และก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้เจ้า นี่ก็จะเป๋นกบ กบเลี้ยงในคอนโด นี่ก็จะเป๋นคอนโดกบ คอนโดหื้อกบอยู่ก็จะเป๋นก๋านเลี้ยงกบในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กเนาะ สามารถเอายางรถยนต์เนี่ยมาตั้ง ตั้ง ตั้ง แล้วก็หื้อกบเนี่ยอยู่ในระหว่างยางนี้ได้ ก็สามารถเลี้ยงกบได้เจ้า สำหรับผู้ที่มีพื้นที่บ่นัก แต่ว่าอยากเลี้ยงกบเจ้า นี่ก็เป๋นจำลอง สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ ส่วนด้านของงานศึกษาพัฒนาการประมงก็จะมีอุปกรณ์หาปลามาจัดโชว์จัดแสดงกั๋นเจ้า มีไซบั้ง มีข้อง มีสุ่ม มีแซะนะ นี่คือเป๋นตู้ เป๋นอุปกรณ์หาป๋าของจาวประมงค่ะเจ้า อันนี้ก็เป๋นจุดนิทรรศการของงานต่างๆ หน่วยงานร่วมในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้า ถ้าใครได้มายังมาแอ่วกั๋นได้ เพราะว่านิทรรศการเนี่ยจะยังคงไว้ แล้วก็หื้อคนตี้มาแอ่วเนี่ย มาดู มาชื่น มาชม แล้วก็มาเรียนรู้ต่อไปได้เจ้า ตอนนี้ก็กวางก่ำลังเดินทางไปที่บริเวณหน้าสำนักงานของกวางนะเจ้า งานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร ประมงและปศุสัตว์เจ้า แล้วไปจัดเตรียมของตรงบริเวณหน้างาน รอรับท่านองคมนตรีก่อนเจ้า ระหว่างทางมาสำนักงานกวางก็จะมีอ่างอยู่บริเวณข้างทางนะเจ้า วิวก็สวยงาม เก็บภาพบรรยากาศมาหื้อชม ตรงนั้นเป๋นนกยูงก่ำลังรำแพน ตันก่อ นี่ก่ำลังรำแพนหาสาวเลย นี่ไง งานของกวางเจ้า เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบดูความเรียบร้อยกันก่อน ปี้เสิร์ฟหื้อองค์ แล้วก็ต้องมีคนนึ่งเสิร์ฟหื้อกั๋นองค์ คือปี้เสิร์ฟองค์ ปี้เสิร์ฟองค์คนเดียว อ๋อ เจ้า แล้วก็มีคนนึ่งเสิร์ฟหื้อกั๋นองค์ แล้วก็แหมคนก็เสิร์ฟกั๋นตี้สอง แหมคนก็เสิร์ฟกั๋นตี้สามนะ คนเสิร์ฟมีสามคน เนี่ย คนเสิร์ฟสามคน ก็จะมีตึงไอติม ตึงข้าวกล้องงอก แล้วก็ตึงบราวนี่
เฮามีด้งอันเดียว
ด้ง เอาด้งใหญ่ให้กับ
ด้งใหญ่อะกั๋นองค์ แล้วก็อันถาดเหลี่ยมน่ะ
โอ้ ถาดเหลี่ยมนั้นหนักนะ
ไม่เหลี่ยมน่ะ
หนัก
ก็เนี่ย ก็เนี่ย ฝ้ากับปานเนี่ย <laughs> กั๋นสองกั๋นสามมันตึงถัดไปอยู่ตังหลัง นี่ก็เป๋นตรงบริเวณหน้าสำนักงานของกวางนะเจ้า ตรงนี้ก็จะมีก๋านจัดนิทรรศการย่อมๆ มาตวยเจ้า ก็จะมีองคมนตรีก็จะมาเทียบท่ามาดูในส่วนตี้เฮาจัดเหมือนกั๋น อันนี้ก็จะเป๋นคู่เหมือนตี้ตังบนนั่นเลย เฮาก็มาไว้สองตี้ มีด้านล่างนี่ตวยเนาะ แล้วก็จะเป๋นป้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แปรรูปเจ้า แล้วก็จุดของกวางเนี่ยจะโชว์เน้นหลักเป๋นผลิตภัณฑ์แปรรูปเจ้า ก็จะมีเป๋นตึงข้าว ข้าวก็จะเป๋นข้าวกล้องในแบบแพ็คสุญญากาศเนาะ เพื่อยืดอายุก๋านเก็บรักษาเนาะ แล้วนอกจากข้าวกล้องแล้ว เฮายังสามารถนำมาทำเป๋นข้าวกล้องงอก แล้วก็วันนี้อาจจะเอาข้าวกล้องงอกมาทำไอติม แล้วก็เสิร์ฟหื้อกับผู้ที่มาเยี่ยมชมตวยเจ้า นอกจากไอติมข้าวกล้องงอกแล้วก็จะมีของแปรรูปอย่างอื่นก็อย่างเช่น คุกกี้ข้าวกล้องเหมือนตี้จัดโชว์ตังบน แล้วก็อันนี้สินค้าใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่เจ้า เป๋นบราวนี่จากข้าวไรซ์เบอร์รี่เจ้า ผลิตจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ 100% เลย บ่ได้ผสมแป้งสาลี สำหรับคนที่แพ้กลูเตนเนี่ย รับประทานได้เจ้า นอกจากนั้นก็ยังมีเป๋นของใจ๊นะ ของใจ๊ก็จะเป๋นสบู่เหมือนตี้ข้างบน ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป๋นสบู่จากพ่อผลิตชันโรงเจ้า นี่เป๋นจุดตี้เฮานำมาแสดงเจ้า ตรงบริเวณหน้างาน ตอนนี้ยังฮ่มอยู่ แต่ว่ากึ๊ดว่าเวลาตี้ท่านมาจริงๆ คงจะใกล้เที่ยงก็จะเพ่งๆ หน่อย จุดไอติม
เขาปลูกที่ดอยสะเก็ด
พยายามจะหมุนมาเลย อย่ามาดิ้น ไปดู
เรียนท่านองคมนตรี ข้าพเจ้านางสาวสุธัญญา เจริญทรัพย์ นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ งานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ด้านการเกษตร ประมง และปศุสัตว์ ขอรายงานค่ะ ในหน่วยงานของเราสนับสนุนให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันผลิตค่ะ เกษตรกรส่วนใหญ่ของเราจะทำนาปลูกข้าว เราสนับสนุนให้เกษตรกร ร่วมกันผลิต ร่วมกันจำหน่าย มีโรงสีชุมชนค่ะ สามารถสีข้าวสำหรับบริโภค และสีข้าวเพื่อนำมาจำหน่ายในช่วงเวลาที่มีราคาที่สูงได้ ในการสีข้าวสามารถสีได้ทั้งข้าวขาวแล้วก็ข้าวกล้องค่ะ แล้วก็นำมาแพ็คแบบสุญญากาศ เพื่อยืดระยะเวลาในการเก็บรักษา แล้วก็ติดแบรนด์สินค้า เพื่อให้เพิ่มคุณค่า เพิ่มมูลค่าในการจัดจำหน่ายได้ค่ะ มีทั้งขนาด 1 กิโลกรัม ซึ่งเหมาะสำหรับการบริโภคในครัวเรือน แล้วก็ขนาด 250 กรัม ซึ่งเหมาะแก่การเป็นของฝาก แล้วก็สะดวกพกพาค่ะ นอกจากข้าวกล้องแล้วยังสามารถเพิ่มคุณค่าทางสารอาหาร โดยการนำมาทำเป็นข้าวกล้องงอก แล้วก็นำมาแปรรูปต่อไป อย่างเช่น การแปรรูปเป็นไอศกรีมข้าวกล้องงอกค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีให้ท่านได้ลองชิมค่ะ โดยทางในหน่วยงานของเราได้มีการจัดฝึกอบรมให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจ เพื่อนำไปปรับใช้เพื่อเสริมสร้างรายได้ต่อไปได้ อันนี้ให้ท่านองค์หนึ่งชุดค่ะ <laughs> ข้างในมีไอศกรีมข้าวกล้อง แล้วก็บราวนี่จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็คุกกี้ข้าวกล้องค่ะ ค่ะ อันนี้ให้ท่านค่ะ
ทานเลย ไอติม
เย็นๆ อันนี้เชิญให้ท่านผู้ว่าค่ะ
มอบ ค่ะ ทานเลยนะฮะ
ค่ะ มอบท่านผู้ว่าค่ะ
ผู้ว่าเชิญ
บราวนี่จากข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่คือไม่ได้ผสมแป้งสาลีเลย ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ 100% ค่ะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ยอดนิยมก็จะเป็นหลักสูตรการผลิตไอศกรีมจากข้าวกล้อง
ไปย่อย ตัวไหนย่อยแล้วอาหาร
ตอนนี้จะเป็นขายดีอยู่ตรงอันนี้ค่ะ คุกกี้ข้าวกล้องค่ะ เป็นที่นิยม แต่ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็นบราวนี่ค่ะ เพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ค่ะ
เขียนว่า gluten free ไหม
ใช่ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้เขียนค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่แป้งสาลี
นี่ไว้โชว์เหรอ
โชว์ค่ะ
กราบเรียนท่านองคมนตรี ท่านผู้ว่า
อันนี้แก่แล้ว
และคณะทำงานทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. จุฑามาศ วงศ์ชัย
ค่ะ
อาจารย์ประจำคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และหัวหน้างานกลุ่มงานศึกษาและพัฒนาเกษตรกรรมแบบประณีต ซึ่งจะขอพูดชื่อย่อของกลุ่มงานนะคะว่าเกษตรประณีตค่ะ
เรียบร้อย รับช่วงต่อเป็นงานเกษตรกรรมแบบประณีต ค่ะ <laughs>
เต็มครัวแล้วล่ะ